ความสำคัญอ่ะมันมันต้องหมายถึงสิ่งที่ดีอะไรนีห้าหกเจ็ดเยเออยิ้มกขาห้แ่ได้เลยจงหวันแดงนี่ขึ้นหูตอนนี้ห้าเ็แอย่าบังกันนะมองหน้ากันได้นะเออ 아, 시, 사, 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 사,